ครับผมมาถึงแล้วนะครับผมโรงเบียร์อีสานนะครับผมโรงเบียร์อีสานสืบสานหมอลำนะครับผมบอกเลยว่ามาจอดถึงแล้วร้านนี้บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากที่จอดรถกว้างขวางคืนนี้โตเกียวมิวสิคเต็มรูปแบบเต็มโชว์ฝากพี่น้อง FC ทั้งกาฬสินธุ์อำเภอ นามนอำเภอนามนอำเภอนามน ตำบลนครไอ
ตำบลยอดแกง
ตำบลยอดแกงอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม
ทางเข้ามหาลัยกาฬสินธุ์
คนหาโลดโรงเหมือนโรงเบียร์นี่โรงเบียร์อีสานเนี่ยนักร้องศิลปินหมอลำมาเยอะมากเป็นเขาเรียกว่าเป็นผับหมอลำที่ใหญ่ที่สุดณเวลานี้นะครับผมหมอลำจ๋าๆ หลากหลายหลากสไตล์พี่น้องที่แบบ เจอกันคืนนี้นะครับผมเที่ยงคืนถึงตี 2ฟ้าคือเล่น เด็ดข้างเด็ดแน่แท้ เที่ยงคืนตี 2คืนนี้มีนักร้องรับเชิญด้วยท็อปนารากร เต้าหยองจากระเบียบวาทะศิลป์นะครับผมแล้วก็มีน้องหลินท่าขอนยางสารคามด้วยนะครับผมเจอกันคืนนี้ครับ พม่านกัน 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 สาวหมอลำสิพา คนหนุ่มคนสาวก็เชิญชวน ออกมาม่วนหน้าเวที ไปมากตาหน่อยครับ โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาโยกออกมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไหลบอกฮักกะสังหัวอย่าใส่ใจ แต่คนเจ้าบอกตาหา แต่ความสุขความ ได้สมอง อยู่ใส่คอจะได้ยินเสียงบอกตกฟ้า จาก เป็นเสาเสียงหัวลำบอกให้ดี ผู้สาวผู้ใส่ตั้งตาสามเสียงน้อยเขาจะเพิ่มมือ ย้อนที่หยุดไงงอ เอา ไง งอ คนเคยพอบอก คนเคยพอบอกคนโสดขยับมา สิพายา ยาวนะขอรับเจ้ายาวยาวนะชีวิตของเรายังเก่ายังเออ เล็กเล็กหาไม่ที่ มัน เก็บทิ้งคนทิ้งเราไปก็จะไม่นอนคนตัวเท้าบอดผู้ใด เป็นหน้าเวทีก็เคยสั่งมาพูดไปผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมันเ
น้องก็ก่อนเมื่อเรานอสัญญากันก่อนลมดอกก่อนเมื่อเรานอสัญญาน้องทางความหายที่บอกกะลอนใจแค่ใดส่วนทั้งอายหักเธออีเป็นแค่มีแต่อายคนเดียวใจเคยแป้วเคยบ้องมาเศร้าแล้วนะแต่ได้บ่ดีเศร้าแท้ นอ ผู้ก่อนอ่อนสอนผู้ลังกาเป็นแฟนกันเด้อจ้าเอาสัญญาน้ำกันฟ้า วันนี้ฉันทำเจดีแล้วมาหน่อย สาวคุณยอดระวังทอดเปล่า
เฮ้ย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 
เศร้าเศร้า
ว้า
โอ้ยก็บ่เห็นมันนี่ลาดบักใหญ่บักโตลาดใหญ่แห้งพี่น้องเบิ่งสิ โอ้ย
มึงสิตกใจหยังเนี่ย
เอากระตื้นเต้นเด็ดร้องเพลงลาดใหญ่เนาะ
แมน ป๋าเฮาอยู่ไสเนี่ย
โอ้ยมือนี้เฮาอยู่ที่โรงเบียร์อีสานนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะอำเภอนามนเดี๋ยวเนาะ
หน้ามน
เอาวันนี้เห็นมาวันนี้มีกลุ่มปิดด้วย
นา
นาม
ใช่วันนี้มีกลุ่มปิดด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืม
เอ็กใครเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
อืม
นี
บนเจ้าเลยนะครับวันนี้เจอกับ
ป๋าอีบ่
พี่ท็อปนารากรเต้าหยองแล้วก็พี่เบสแล้วก็น้องหลินนะครับ
น้องหลิน
บอกเลยว่า
พี่ดองมาพอกันเลย
ศิลปินรับเชิญมากมายก่ายกอง
ป๋าแล้วเรามาทำไม
เนี่ย
เอา มาอยู่เพิ่นจางเฮาอยู่
บัตรราคา
วันนี้นะคะบัตรราคา 129 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาเก่าราคาเดิม
โอ้โหโหโห
บอกเลยว่า
บัตรเข้าชมนะฮะ
ไม่ใช่ของโตเกียวเรานะคะ เป็นจากทางร้านนะคะ เป็นกลุ่มปิดจากทางร้าน สามารถซื้อบัตรกลุ่มปิดได้ที่
เพจ
เพ
โรงเบียร์
ใจเย็น
จโรงเบียร์อีสานได้เลยนะคะ พี่น้องค่ะ
มาเจอกันนะครับผมตั้งแต่เวลานะครับผมเที่ยงคืนถึงตี 2นะพี่น้องเด้อกาฬสินธุ์ออกมาออกมาออกมามวนจ่อยน้ำกันครับ
แมนค่ะนี่
อยากขอผู้สาวหน้ามน
โอ้ยโอ้ย
เสียงไหล
แล้ว
น้ำลายไหล
เน